Hi guys สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วกับวิชาภาษาอังกฤษสื่อสาร English for Communication กับครูบีม ในวันนี้หัวข้อของเราก็คือ What does he like to do? ซึ่งมันเกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปดูกัน จุดประสงค์ในเรื่องนี้นะครับหนึ่งคือนักเรียนรู้จักโครงสร้างประโยคคำถามและประโยคบอกเล่าของการพูดคุยเรื่องกิจกรรมยามว่าง 2. นักเรียนสามารถเขียนประโยคคำถามและประโยคบอกเล่าของการพูดคุยเรื่องกิจกรรมยามว่าง จากการผันกริยาตามประธานได้ มันคืออะไรต้องมาติดตามชมในคลิปนี้นะครับ 3. นักเรียนเอาใจใส่ในการทำงาน ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนั้นสำหรับวันนี้นะครับ Super Kids 5 Student Book หนังสือเรียน Super Kids 5 นะครับ เป็นเรื่องของ What does he like to do? เขาชอบทำกิจกรรมยามว่างอะไร แต่ก่อนจะเข้าเรื่องคุณครูมีรีวิว Who's that? Where is he from? นะครับ มีการทบทวนเรื่องนี้ก่อน จากเหตุการณ์นี้นะครับในข้อที่ 1 ที่ชักถามว่านั่นใครนะและชิปตอบว่านั่นเพื่อนฉันเองดิเอโกหากเหตุการณ์นี้เป็นภาษาอังกฤษนักเรียนจะเลือกตอบข้อใดครับ ข้อ 1 ถามว่าประโยคใดเรียงถูกต้อง At school. Is that who? That who is? Who is that? จากคำถาม 3 ข้อนี้ นักเรียนคิดว่าต้องถามข้อไหนครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 3 นั่นเองนะครับ ชักต้องถามว่า Who is that? ซึ่งชิปก็จะตอบว่า That's my friend Diego ทำไมข้อ 3 ถึงถูกนะครับ เพราะว่า who is that เป็นการเรียงลำดับคำถามตามโครงสร้างของประโยคที่เกิดขึ้น ต้นด้วย who นะครับ ก็คือโครงสร้าง who ตามด้วย verb to be อย่าง is หรือ are ซึ่ง is หรือ are ก็จะผันตามตัวหลังครับ ถ้า is ก็ใช้กับ that ถ้า are ใช้กับ those นั่นเอง มาต่อกันข้อที่ 2 ครับ เมื่อกี้เขาถามหาว่านั่นใคร แล้วนั่นบอกไว้ว่าเป็นชื่อดิเอโกคำถามต่อมาในภาษาไทยก็คือ เขามาจากที่ไหน และตอบว่าเขามาจากประเทศเม็กซิโก หากเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนจะเลือกถามคำถามข้อไหนครับ ข้อ 2 ประโยคใดเรียงถูกต้อง Where is he from? Where he is from? Where from he is? จาก 3 ข้อนี้เลือกข้อไหนครับ และแน่นอนว่า ข้อที่ถูกต้องมีข้อเดียวก็คือ ข้อ 1 ครับถ้าถามว่าจากบทสนทนาเต็มๆ ถ้าย้อนกลับข้อแรกด้วยนะครับ มันก็จะเป็น Who is that? That's my friend Diego. และคำถามของเราก็คือ Where is he from? ชิปจึงตอบว่า He is from Mexico.
ทำไมข้อ 1 ถึงถูกนะครับ เพราะการเรียงว่า where is he from ตามด้วยเครื่องหมายคำถามปิดท้าย เป็นการเรียงลำดับคำตามโครงสร้างของประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย where อย่างถูกต้อง หรือโครงสร้างด้านล่างที่เห็นนะครับ คือ where ตามด้วย is นะครับ ในเมื่อ verb to be คือ is แล้วประธานต้องเป็นถูกพูดถึงเพียงหนึ่งคน หรือ pronoun ก็คือ he หรือไม่ก็ she ซึ่งในที่นี้ Diego เป็นผู้ชาย เราจึงเรียกเขาว่า he นะครับ ประโยคคำถามจึงเป็น where is he from? สำหรับกิจกรรมถัดไปนะครับให้นักเรียนมองที่ด้านล่างของหน้า8นะครับ page 8 ซึ่งจะเป็นตารางร้องเพลงนะครับ ซึ่งหัวข้อคือ listen and chant หรือ chantogram นะครับ การที่บอกว่าตารางนี้เป็นการร้องเพลง มันคือเพลงอะไรนะครับ นักเรียนจะลองมาฟังทำนองดูนะครับ ซึ่งมันจะเป็นทำนองที่ค่อนข้างคุ้นหูนะ และประโยคที่ใช้มีประโยชน์มากๆ คือถ้านักเรียนร้องเพลงนี้เป็นนักเรียนจะจำโครงสร้างประโยคการถามกิจกรรมยามว่างที่ชอบได้ว่าเธอชอบทำอะไร เธอชอบทำสิ่งนี้นะครับเอามาลองแปลคร่าวๆก่อนนะครับ จากคำประโยคท่อนแรก 2 อันครับที่ซ้ำกันคือ What does she like to do? คำถามนี้ถามว่าเธอชอบทำอะไรเป็นกิจกรรมยามว่างนะครับ พูดถึงคนอื่นที่เป็นผู้หญิง ซึ่งคนตอบก็ตอบถึงผู้หญิงคนนั้นว่า she likes to go on the internet. เธอชอบไปเล่นอินเทอร์เน็ตน่ะ She likes to cook too. เธอชอบทำอาหารด้วยนะครับ นักเรียนครับมันมีกิจกรรมยามว่าง 2 อย่างที่เธอชอบนะครับ คนพูดเลยพูดว่าคนนั้นชอบทำ2อย่าง อย่างแรกเล่นอินเทอร์เน็ต go on the internet อย่างที่ 2 cook ชอบทำอาหาร และมีคำห้อยท้ายว่า too แปลว่าด้วย เป็นการบอกว่าประโยคที่พูดก่อนหน้ากับประโยคปัจจุบันมีความคล้อยตามกันนะครับ ชอบทำประโยคแรกและชอบทำประโยคที่ 2 ด้วย เอามาดูด้านล่างครับ What do you like to do? คำถามนี้ย้อนกลับมาครับ คือคนพูดถามเพื่อนแล้วครับว่า แล้วเธอล่ะชอบทำอะไร ฉะนั้นคนตอบเลยตอบว่า I like to play video games. ฉันชอบเล่นเกมส์นะครับ I like to ice skate too. และชอบเล่นกีฬาไอซ์สเก็ตด้วยนี่คือโครงสร้างประโยคที่จะใช้นะครับ ซึ่งนักเรียนมาดูซิว่าเพลงนี้ร้องยังไง เมื่อฟังเสร็จแล้วอย่าลืมไปฝึกร้องกันด้วยนะครับ
Page 8. Chantogram. Listen and chant.
What does she like to do? What does she like to do? She likes to go on the internet. She likes to cook, too.
What do you like to do? What do you like to do? I like to play video games. I like to ice skate too.
นะครับเรามาต่อกันที่โครงสร้างประโยคนะครับประโยคการบอกกิจกรรมยามว่างที่ชอบนะครับโครงสร้างคืออะไรครับคือการทำใช้ให้ถูกวิธีนะครับหรือนี่คือวิธีการวางคำต่างๆในประโยคให้ถูกต้องเราเริ่มจากประโยคอะไรครับมองทางด้านซ้ายโอ้มีเครื่องหมายคำถามชัดขนาดนี้ก็คือประโยคคำถามประโยคคำถามนะครับ อย่างที่ครูเคยสอนไปนะครับก็คือขึ้นต้นด้วย WH questions ซึ่งเราเลือกคำว่า what มา ทีนี้นักเรียนสังเกตคำครับด้านล่างครูบอกว่ากิริยาที่ผันตามประธานนะครับกิริยาที่ผันตามประธานก็คือ ถ้าหากในคำถามนักเรียนพูดถึงผู้ชายคนนั้น he หรือผู้หญิงคนนั้น she นะครับใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนเดียวนะครับให้นักเรียนใช้คำว่า does ที่อ่านว่า does นะครับเข้ามาใช้ในการสร้างคำถามนะ does ซึ่งถามว่าถ้าปิด e กับ s ออกมันจะเหลือคำว่าอะไรครับ do ก็ต้องอ่านว่า do นั่นเองจริงๆมันคือคำเดียวกันนะครับแต่มันมาเติม es เสียงมันถึงเปลี่ยนนะครับ does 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 ใช้กับ he นะครับ does he หรือ does she นะครับซึ่งเราลองมาสร้างประโยคแรกกันนะครับก็คือ what does he like to do ผู้ชายคนนั้นชอบทำอะไร เหมือนที่ชักกับชิปพูดเรื่องดิเอโก้ครับคือชักถามชิปเรื่องดิเอโก้ฉะนั้นดิเอโก้ถูกเล่าถึงเราใช้แทนด้วยคำว่า he นะครับ ถ้าบังเอิญเป็นเพื่อนผู้หญิงแล้วครับเราคุยกัน2คนพูดถึงเรื่องผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็จะใช้คำว่า what does she like to do นะครับ she s h e she นะครับที่แปลว่าเขาผู้หญิง มาที่ด้านล่างกันครับ ทำไมถึงใช้ do do นะครับนี่คือร่างปกตินะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องผันเพราะประธานที่พูดถึงเป็น you we they นะครับถามหา you คือถามคุณถาม we ถามว่าพวกเราถาม they ถามว่าพวกเขาคือประธานที่เป็นผู้ฟังหรือ หมายถึงบุคคลที่3มากกว่า1คนพหูพจน์นั่นเองก็คือเราพูดถึงพวกเขาหรือพวกเราเนี่ยเราจะไม่ใช้ does เข้ามาช่วยแต่เราใช้ร่างเดิมครับ do ที่ไม่เติม es do อ่านว่า do ถ้าสมมุติครูถามหนูว่าครูเป็นผู้พูดนะครับหนูเป็นผู้ฟังครูจะใช้คำว่า what do you like to do นะครับถ้าหากผู้พูดกับผู้ฟังคุยกันเอง I กับ you เราจะใช้ what do you like to do แต่ถ้าเราพูดถึงคนอื่นอย่างที่บอกไปครับต้อง do เติม es ก็คือ what does นั่นเอง โอเค มาต่อกันที่ประโยคบอกเล่าครับประโยคบอกเล่าคืออะไรประโยคบอกเล่าคือประโยคปกติที่สุดแล้วที่เอาประธานกิริยากรรมขึ้นแน่นอนครับจะไม่มี WH ขึ้นต้นนั่นคือประโยคคำถามตอนนี้เราอยู่ที่ประโยคบอกเล่า ประธานนะครับถ้าหากอย่างที่ครูบอกครับถ้าหากพูดถึงคนอื่นคนใดคนหนึ่งแบ่งตามเพศถ้าเขาคนนั้นเป็นผู้ชายก็ใช้ he ที่อ่านว่า he หรือถ้าเป็นผู้หญิงคนนั้นเราใช้คำว่า she ที่อ่านว่า she และกฎยังเป็นเหมือนเดิมกันนักเรียนดูด้านล่างครับ ประธานที่เป็นสรรพนามอย่าง he she ในตารางนะครับ กิริยาที่ผันตามจะเติมอะไรครับครูทั้งทำเงาและขีดเส้นใต้ไว้กิริยาจะเติม S หรือ es ก็ได้นะครับ แต่บังเอิญคำนี้ลงท้ายด้วย e แล้ว ฉะนั้นใส่แค่ s พอครับ จากคำว่า like L I K E like ที่แปลว่าชอบจำเป็นต้องเติม s ครับ ถ้าหากประธานเป็นสรรพนามบุรุษที่ 3 หรือเราพูดถึงใครสักคนหนึ่งเพียงคนเดียวครับ อย่างเช่น he พูดถึงเขาคนนั้นคนเดียวนะครับคำกริยาเติม s ให้ครูด้วยนะ she พูดถึงผู้หญิงคนนั้นคนเดียวก็จะกริยาเติม s อ้าวเรามาลองบอกประโยคครับ อย่างเช่น ครูพูดถึงเพื่อนสักคนครูกำลังคุยกับนักเรียน ครูเป็นผู้พูดหนูเป็นผู้ฟัง เราพูดถึงเพื่อนคนหนึ่งครูพูดถึงเพื่อนผู้ชายเนาะครูก็ใช้คำว่า he likes to cook นะครับ he likes to cook เขาชอบทำอาหาร อย่าลืมนะครับครูพูดถึงเขาคนเดียว ฉะนั้นคำว่า like ที่แปลว่าชอบต้องเติม s เพราะเป็นการที่กริยาผันตามประธาน มาด้านล่างครับ ถ้าหากประธานเป็นบุรุษที่ 1 ผู้พูดอย่าง I หรือ we หรือประธานเป็นบุรุษที่ 2 หรือผู้ฟังอย่าง you หรือบุรุษที่ 3 ที่มีหลายคนอย่าง they I you we they นะครับคำกริยาจะไม่ผันตามครับ จะคงรูปเดิม L I K E like เขียนยังไง เขียนอย่างนั้น ถ้าหากประธานเป็น I you we they ยกตัวอย่างครับ ครูจะบอกหนูว่า ครูชอบเล่นอินเทอร์เน็ต ครูก็ใช้คำประโยคบอกเล่าว่า I like to go on the internet. I like to go on the internet. เห็นไหมครับคำกริยาถ้าประธานเป็น I you we they ไม่เติม s ครับ I like ออกเสียงปกติเลย หรือถ้าครูจะบอกว่า พวกเขา เอ้า เราพูดถึงคนอื่นครูทำไมไม่ใส่ s ถ้าหากคนอื่นหลาย ๆ คนอย่างคำว่า they ข้างล่างครับนักเรียน T H E Y ถ้าใช้คำว่า they เมื่อไหร่ พูดถึงคนอื่นก็ตามแต่มันมากกว่าหนึ่งครับคำกริยาก็ไม่เติม s ครับ เป็นคำกริยาที่ไม่เปลี่ยนรูป เช่นครูจะบอกว่าพวกเขาน่ะชอบสะสมสติกเกอร์ครูจะพูดว่า they like to collect stickers. They like to collect stickers. แล้วเรามาดูกันครับว่า นักเรียนเข้าใจหรือพอเข้าใจหรือเปล่า ใครมาถึงตรงนี้แล้วยังงงอยู่นะครับนักเรียนสามารถกลับไปย้อนดูก่อนได้นะครับ ดูซ้ำๆดูทบทวนหรือจะไป search หาเพิ่มเติมเอาก็ได้นะลูก อย่าลืมว่าโลกอินเทอร์เน็ตมันกว้าง YouTube มันสามารถ search ทุกสิ่งที่สงสัยได้ อะไรคือกริยาที่ผันตาม อะไรคือคำสรรพนาม อะไรคือคำกริยา ลองไปหาเพิ่มเติมได้นะ แต่ถ้าใครยังไม่หาเพิ่มเติม รอเรียนกับครูบีมก็ได้ครับ ในอนาคตพูดถึงเรื่องเหล่านี้แน่นอน มาดูที่สไลด์เราก่อนนะครับ แบบทดสอบเรื่องประโยคคำถาม ข้อใดถูกต้องนะครับ ทั้งถามทั้งตอบเลยนักเรียนครับ Chuck ถามว่า what does จุดจุดจุด like to do เขาเว้นประธานไม่ได้ครับ ชิปก็เลยตอบว่า จุดจุดจุด likes to build models สองคนนี้นะครับเขาจะพูดถึงใคร นักเรียนลองต้องเดาก่อน เขาจะพูดถึงตัวเขาเองหรือเขาพูดถึงคนอื่นนะครับ มีเวลาให้ทำลองเลือกสิครับว่านักเรียนจะตอบข้อ 1 I ข้อ 2 we ข้อ 3 he หรือข้อ 4 you เฉลยนะครับ ข้อ 3 ทำไมข้อ 3 ถึงถูกนะครับ ข้อ 3 ถูกเพราะว่ากริยาที่ผันตามประธาน มีการเติม s หรือ es ครับนักเรียนไปสังเกตคำถามใหม่นะครับ ตรงคำว่า what หลังจากคำว่า what ครับ does ต้องอ่านว่า does ซึ่ง does ร่างเดิมคือคำว่า do อ่าฮะในเมื่อ do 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 มีการเติม es แสดงว่าครับผมประธานเป็นคำสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่ 3 พูดง่ายๆคือเราพูดถึงใครสักคนหนึ่ง เราพูดถึงใครสักคนหนึ่ง ฉะนั้นไม่ใน choice นะครับก็จะเหลือแค่ข้อ 3 คือ he นะครับเราพูดถึงผู้ชายหนึ่งคนเราไม่รู้หรอกว่าใคร ชักพูดถึงใครไม่รู้ใช้คำว่า he ในเมื่อประธานเป็น he ครับจึงคล้องจองกับการที่กริยาผันตามอย่างคำว่า does ในคำถาม นั่นคือเหตุผลที่คำถามเลยต้องถามว่า what does he like to do และเหมือนเดิมถ้าเรียนเลือกคำว่า he ผู้ชายก็ต้องมาใช้ตอบ มันก็ถูกอีกครับ เพราะประธานเป็น he และคำว่า like like มีการเติม s มันแปลว่ามันมีการผันตามประธาน ฉะนั้นประธานจะเป็น I ไม่ได้ เป็น you ไม่ได้ เป็น they ไม่ได้ครับ เพราะ I you they กิริยาจะไม่ผันจะอยู่แบบเดิม แต่พอ like มี s ปุ๊บ ชัดเลยครับ ข้างหน้าต้องเป็นสรรพนามบุรุษที่ 3 หรือเล่าถึงใครสักคนหนึ่ง ฉะนั้นใน choice เหลือข้อเดียวก็คือ he นะครับดังนั้นชิปจึงตอบว่า he likes to build models นี่มีโครงสร้างด้านล่างให้ดูด้วยครับ ก็คือ what ถ้าเกิด what ใช้กับ does what does แปลว่าข้างหลังไม่ต้องเป็นคำสรรพนามอย่าง pronoun อย่าง he หรือ she แล้ว like to do ในคำถามนะครับ และพอเป็นคำตอบครับ ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ถามผู้ชายตอบผู้ชาย ถามเขาผู้หญิงตอบเขาผู้หญิง ก็ต้องผันคำกริยาด้านล่างครับ he likes to build models หรือไม่ก็ she likes to build model มาที่ข้อที่ 2 ครับเรามาดูซิว่าประโยคคำถามและประโยคคำตอบนี้ ควรเติม choice ใด ชักกับชิปยังคุยกันอยู่นะครับ โดยที่ชักก็ถามว่า what จุดๆ you like to do นะมีคำที่หายไป ชิปเลยตอบว่า I จุดๆ to build models ถาม you ตอบ I อันนี้ตรงกันอยู่แล้วฮะถาม you ตอบ I นะครับ ถามถึงคุณ ฉันก็เป็นคนตอบ แต่สิ่งที่หายไปนักเรียนจะเติมยังไงให้มันถูกต้องตามหลักโครงสร้างประโยค การกริยาผันตามประธานนะครับ นักเรียนจะเลือก choice ที่ 1 หรือไม่คำถามเติมคำว่า do และคำตอบเติมคำว่า like หรือนักเรียนจะเลือก choice ที่ 2 คำถามเติมคำว่า does คำตอบเติมคำว่า likes กริยาผันตามประธาน กริยาผันตามประธาน ประธานเป็นยังไง กริยาต้องทำยังไง ลองนึกดูครับ เฉลยนะครับก็คือข้อที่ 1 ทำไม choice ที่ 1 ถึงถูกครับ มาดูคำอธิบาย choice ที่ 1 บอกว่าถูกเพราะ do และ like กริยาคงรูปเดิม ไม่เติม es หรือ es ทำไมถึงถูกล่ะครับ เพราะประธานที่เขาพูดถึงนะครับ เป็นบุรุษที่ 1 ผู้พูด หรือบุรุษที่ 2 เป็นผู้ฟัง ฉะนั้นในเมื่อคำถามเป็น you สังเกตนะครับคำถามเป็น you ฉะนั้นจะเป็น what does you หรือ what do you ล่ะครับนักเรียน What do you ไงครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าประธานเป็น you verb กริยาที่ผันตามอย่าง do ไม่ใส่ s หรือ es นะครับ ฉะนั้นคำถามที่ถูกต้องก็คือ What do you like to do? ชักถามชิปว่านายชอบทำอะไรล่ะชักชิป ชิปจึงตอบว่า I like to build models ฉันชอบประกอบโมเดลนะครับ ประธานเป็น I like เลยไม่เติม s นี่คือกฎง่ายๆนะครับ ก็คือจากโครงสร้างด้านล่างครับ what ตามด้วย do what do แสดงว่าคำสรรพนามต้องเป็น I หรือไม่ก็ you หรือไม่ก็ we หรือไม่ก็ they นะครับ What do you like to do? แน่นอนถาม you ตอบ I ครับฉะนั้น I like คำกริยาที่ตามหลัง I นะครับ ก็จะต้องไม่ผันเหมือนกันนะฮะ ถ้าประธานเป็น I นะครับคำกริยาก็คงรูปเดิม I like to build models นะครับ และคราวนี้เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับนักเรียนได้ศึกษาโครงสร้าง เมื่อที่พูดถึงผู้ชายสักคนหนึ่งเราจะพูดใช้คำว่า he และคำกริยาตามหลังต้องเติม s หรือ es พูดถึงผู้หญิงสักคนหนึ่งเราจะใช้คำว่า she และกริยาตามหลังก็คือ s หรือ es เติมหน่อยนะฮะ แต่ถ้าหากประธานเป็น I you we they คำกริยาใช้ร่างเดิมไม่ต้องไปเติม s ตรงกริยา และไม่ต้องไปเติม es ตรงกริยาเลยนะครับฉะนั้นนักเรียนมาลองฟังตัวอย่างเห็นแถบตรงกลางไหมครับนักเรียน ตัวอย่างด้านบนนะครับ ใครอ่านออกลองอ่านเองเลย แต่เดี๋ยวจะมาลองให้ฟังกันนะครับว่า ประโยคนี้อ่านว่าอะไร
Page 9. Build it. A. Listen and repeat.
He likes to build models.
หลังจากนักเรียนได้ลองแล้วครับครูจะมาเฉลยให้ดูว่า ประโยคต้องพูดว่าอะไรครับ เริ่มจากคนที่หนึ่งครับเห็นไหม ประโยคก็เติมคำว่าชอบเข้ามาคือคำว่า like to ชอบที่จะนะครับ like to ประโยคเต็มจึงเป็น I like to collect stickers. I like to collect stickers. เห็นไหมครับ ตรงคำว่า like เติม s หรือไม่เติมลูก ไม่เติมครับ เพราะประธานเป็น I you we they คำกริยา คงรูปเดิมไม่เติม s หรือ es ถูกต้องครับ ข้อที่ 2 ครับ เฉลยก็คือคำว่า he likes to read comic books. He likes to read comic books นะครับ he likes เขาชอบต้องเติม s ทำไมอ่ะทำไม I like ไม่เห็นเติม s เลยทำไม he likes เติม s เพราะประธานคือบุรุษที่ 3 ถูกกล่าวถึงเป็นผู้ชายคนหนึ่งใช้คำว่า he ในทดแทน ฉะนั้นคำกริยาด้านหลังคำว่า he ต้องเติม s หรือไม่ก็ es บังเอิญเนี่ยคำว่า like เนี่ยมี e อยู่แล้ว งั้นตัดการเติม es ครับเหลือแค่ s ตัวเดียว นั่นคือเหตุผลที่ประโยคคำว่าเขาชอบอ่านหนังสือการ์ตูน He likes to read comic books จึงมีเสียง s ตรงคำว่า likes และข้อสุดท้ายครับ เธอชอบทำอาหารนะครับ เธอชอบทำอาหาร มันจะต้องเติม s ตรงคำกริยาเพราะอะไรล่ะครับ เพราะประธานพูดถึงผู้หญิงกี่คน 1 คนนะครับ ไม่ใช่ผู้พูด ไม่ใช่ผู้ฟัง เป็นผู้ถูกกล่าวถึงนะครับ เรากล่าวถึงผู้หญิงสักคน ฉะนั้นคำกริยาที่พูดถึงต้องเติม s จึงเป็นประโยคที่ว่า she likes to cook. She likes to cook. หลังจากฟังแล้วเป็นยังไงครับ นักเรียนได้ลองพูดตามไหมครับอย่าลืมฝึกอ่านกันนะครับ ใช่ครับประโยคคำถามจะอ่านว่า What does he like to do? เขาผู้ชายคนนั้นชอบทำอะไรนะคำตอบจึงตอบว่า He likes to build models. เขาชอบประกอบโมเดลไม่มีรูปตัวอย่างนะครับ สังเกตตรงคำถามนะครับ พอประธานเป็น he พูดถึงเขาผู้ชายสักคน มันเลยเติม es ตรงคำว่า do เลยอ่านว่า does ครับ แล้วเวลาตอบครับ ประธานเป็นคำว่า he กริยาที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็คำว่า likes ก็เลยเติม s คราวนี้แหละครับเป็นหน้าที่ของหนูแล้ว ตัวอย่างที่ 1 2 3 from number 1 to number 3 นักเรียนลองสร้างประโยคคำถาม WH question ที่ขึ้นต้นด้วย what ซึ่งโครงสร้างต้องเป็นการถามถึงกิจกรรมยามว่าง เขามีประธานให้แล้วครับ ตามในรูปเลย รวมถึงคำตอบว่าเขาชอบทำกิจกรรมอะไรสำหรับกิจกรรมแรกนะครับคือ play video games ชอบเล่นเกม กิจกรรมที่ 2 ครับ take pictures ชอบถ่ายรูป กิจกรรมที่ 3 ครับ go on the internet ชอบเล่นอินเทอร์เน็ต จากประธาน 3 คน she he you และกิจกรรม 3 อย่างนักเรียนจะสร้างโครงสร้างคำถาม และโครงสร้างคำตอบอย่างไร ลองเลยลูก คราวนี้ถึงตาคุณครูเฉลยครับ แต่เฉลยให้ดูแค่อันเดียวนะครับ ลองบอกสิครับว่าถ้าเราจะถามถึงผู้หญิงคนที่1เนี่ย เราจะถามว่าเธอคนนั้นน่ะชอบทำกิจกรรมอะไร นักเรียนจะถามคำถามว่าอะไรครับนะครับคำถามก็ต้องเป็นอะไรอย่างที่เราเรียนมาเลย What does she like to do? คำถามต้องเป็น What does she like to do? ทำไมใช้ she ก็เขาให้มาแล้วนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าถามว่าทำไมถึงใช้ she ก็เราพูดถึงผู้หญิง ฉะนั้นต้องเป็น what does และคำตอบล่ะครับ นักเรียนต้องตอบว่าอะไรลองพูดสินะครับ เราก็ต้องพูดว่าเอา she ขึ้นต้นนะครับ ก็คือ she likes to play video games. She likes to play video games. ใช่ครับ เอา she ขึ้นต้นก่อน แล้วก็เอาบอกว่าอยากทำชอบทำคือ likes to like ต้องเติม s หรือไม่เติมครับครูออกเสียงไว้ให้2รอบแล้ว เติมนะครับ เพราะประธานเป็น she พูดถึงเธอคนนั้นคำกริยาต้องเติม s นั่นคือเหตุผลที่คำถามและคำตอบข้อ 1 คือ What does she like to do? She likes to play video games. มีใครถูกไหมเนาะเมื่อกี้ลองตอบไปแล้วมีใครถูกไหมครับ ข้อที่ 2 คำถามก็ต้องเป็น What does he like to do? What does he like to do? ใช่ไหมครับ ผู้ชายหนึ่งคนเราพูดถึงผู้ชายหนึ่งคนเขาให้คำว่า he มาคำถามก็ต้องเป็น What does he like to do? และคำตอบล่ะครับ ก็ต้องเป็น He likes to take pictures. He likes to take pictures. หลังคำว่า he เขาผู้ชาย like ก็ต้องเติม s นะครับ เป็นการผันตามของกริยาตามประธาน ประธานเป็น he พูดถึงเขาผู้ชายหนึ่งคน ก็ต้องกริยาเติม s นะครับ ข้อสุดท้ายครูเฉลยให้ดูแล้วเป็น what อะไรครับลูก what does หรือ what do? What do แล้วทำไมถึงใช้ what do? เพราะประธานในประโยคไม่ใช่ he หรือ she แต่เป็น you เราคุยกันสองคนเนาะถามเธอ ถาม you ทำให้ต้องเป็น what do นะครับ do ร่างเดิมไม่ต้องไปใส่ es ให้กลายเป็น what does นะครับคำถามจึงเป็น what do you like to do? What do you like to do? ถาม you ครูเคยบอกแล้วถาม you ตอบ I นะครับ ฉะนั้นประโยคต้องบอกว่า I like to go on the internet. I like to go on the internet. ฉันชอบเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ like ก็เลยไม่เติม s เพราะประธานเป็น I นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ฝึกนะครับ ได้รู้จักการผันตามของกริยาตามประธาน ได้พูดประโยคเกี่ยวกับบอกกิจกรรมยามว่างที่ชอบ มันถึงเวลาที่จะต้องมาเขียนกันแล้วครับนักเรียน homework การบ้านวันนี้นะครับคือให้นักเรียนฟังคลิปเสียงและเติมข้อความให้ถูกต้อง จากข้อความด้านล่างครับ มีข้อ 1 2 3 4 5 6 from number 1 to number 6 ข้อที่ 1 เป็นตัวอย่างครับ Number 1 is an example. ข้อ 1 เป็นตัวอย่างครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอพูดสิ่งนี้ ให้นักเรียนเติมท่อนที่หายไป ฉะนั้นในข้อ 1 นะครับ ท่อนที่มีให้คือคำว่า video games และในคลิปพูดว่า she likes to play video games นั่นคือเหตุผลที่เขียนคำว่า she likes to play เติมลงไป ฉะนั้นนักเรียนต้องฟังให้ออกแล้วนึกซิว่าท่อนไหนหายไปนะครับ ไม่ใช่ไปใส่คำว่า play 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 ทุกข้อนะครับ ต้องฟังก่อนว่าเขาพูดทั้งหมดในประโยคเนี่ยคำไหนหายไปบ้าง ทั้งประธานทั้งคำกริยา แล้วก็ส่วนขยายที่หายไหมหรือไม่หายก็ว่ากันไปสำหรับข้อ 2 และข้อ 3 นะครับ ส่วนข้อ 4 5 6 นักเรียนต้องเติมทั้งคำถามให้สมบูรณ์อะไรหายไปนะครับ ลองฟังดู และประโยคคำตอบแน่นอนครับว่าประธานของทั้งคำถามและคำตอบต้องเชื่อมโยงกัน ถามหาเขาผู้ชายตอบเป็นเขาผู้ชาย ถามหาเขาผู้หญิงตอบเป็นเขาผู้หญิง ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she แต่ถ้าถามหาเธอหรือ you ต้องตอบอะไรครับ ตอบ I ถาม you ตอบ I อย่าลืมการผันคำกริยาด้วยนะ ในทุกๆข้อคลิปเสียงจะพูดซ้ำสองรอบ คลิปเสียงจะพูดข้อด้วย เช่นคำว่าข้อ 1 คือ number one เขาก็จะพูดประโยค 2 ครั้งนะครับ ฉะนั้นนักเรียนต้องฟังข้อดีๆว่า number one หรือ number อะไร และประโยคที่เขาพูดซ้ำคำไหนหายไปก็เติมให้สมบูรณ์ Are you ready?
ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปลองฟังตั้งแต่ต้นข้อที่ 1 จนจบข้อที่ 6 เลยนะครับ และนี่คือการบ้านที่หนูต้องทำมาลองฟังกัน
Page 9. C. Listen and write.
Number 1.
She likes to play video games. She likes to play video games.
Number 2. I like to cook. I like to cook. Number 3.
He likes to bake cookies. He likes to bake cookies.
Number 4. What does he like to do?
He likes to build models.
What does he like to do?
He likes to build models.
Number 5.
What do you like to do?
I like to ice skate.
What do you like to do?
I like to ice skate. Number 6. What does she like to do?
She likes to take pictures.
What does she like to do?
She likes to take pictures.
ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการบ้านของนักเรียนถ้าใครฟังไม่ทันก็ไปฟังซ้ำๆได้ จนกว่าจะพอใจ เขียนใน student book นะครับนักเรียนการบ้านที่ให้ไปคือเขียนใน student book นะครับ ไม่ต้องไปจดลงสมุดนะครับ ลองเปิดหนังสือดูนะครับ ที่หน้าที่คุณครูแจ้งนะครับ แล้วดูซิว่าแบบฝึกที่หนูเห็นเนี่ยมันเหมือนกัน ฉะนั้นฟังเสร็จเขียนลงไปในหนังสือของตนเอง แล้วค่อยถ่ายรูปส่งคุณครูนะครับ เรามาสู่ช่วง sum up การสรุปนะครับ วันนี้นักเรียนเรียนเรื่องอะไรนะครับนักเรียนเรียนเรื่องกริยาผันตามประธาน ซึ่งครูวงเล็บไว้ว่าใช้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ ต้องเฉพาะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ เราจะไม่ได้ใช้กฎนี้ในการเล่าถึงเรื่องอดีตนะลูกนะ เราจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำยังเป็นปัจจุบันอยู่นะฮะ ซึ่งครูก็เจาะลงไปอีกว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำเนี่ย คือครูเจาะเรื่องกิจกรรมยามว่างเราไปใช้เรื่องอื่นได้ด้วยนะ เริ่มจากทางซ้ายครับ ถ้าหากประธานที่ถูกกล่าวถึงนะครับ เป็น he หรือ she ผู้ชายหนึ่งคนหรือผู้หญิงหนึ่งคน กริยาต้องเติมอะไรลูก s หรือ es ประธาน he she กริยา s es นะครับ เลือกเอาเลย อยู่ที่คำศัพท์คำกริยาว่าจะเติม s หรือ es นะครับ ต้องไปเรียนเพิ่มเติมกันเอา ส่วนฝั่งขวาครับ ประธานเป็นผู้พูดหรือผู้ฟังนะครับ หรืออาจจะเป็นผู้ถูกกล่าวถึงก็ได้แต่มีมากกว่าหนึ่งคน อย่างเช่น I you we they กริยาให้ทำอะไรครับ คงรูปเดิม แยก 2 เรื่องนี้ให้ออกนะครับ ถ้าหากเราพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เราจะสร้างประโยคขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นคำถามหรือคำตอบ ให้นึกถึงกฎเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราพูดถึงใครสักคนหนึ่งกริยาอย่าลืมเติม s แต่ถ้าเราพูดถึงผู้พูด หรือเราถามผู้ถูกถามเนี่ยคุยกันสองคนเนี่ยกริยามักจะไม่เติม s ครับ ให้นักเรียนลองจำสรุปข้อนี้ไว้นะฮะ ซึ่งในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ท่อนไหนฟังไม่ทันไปย้อนฟังเอา ท่อนไหนสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือจะไป search Google เองได้ด้วยนะครับ เอาคำศัพท์ที่ครูให้ไป search ก็ได้สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงแล้ว ในโอกาสหน้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามวิชาภาษาอังกฤษสื่อสารกับครูบีมนะครับ บ๊ายบาย